อีกคนนึงอ่ะโอ้ดูอีกคนดิโอ้ยไปกดเลยไปสัตว์
มากด
กดช้าไม่รู้กูเริ่มมาแล้วใครกดช้ากูได้ไปถึงกลางก่อนนะ ห้าม wind walk นะห้าม wind walk นะ
เอ้า
ไอ้ถ้า wind walk แล้วก็กดคลิกตีนึงอ่ะมันขึ้นมาเอง ห้ามวางระเบิดด้วยห้ามทุกอย่าง <laughs> อยากหาย
ไอ้สัตว์ จะโดนยึดโดนยึด
เสร็จกูสัตว์กูสับหน้าแตกหมด สวัสดีไปทวงไว้สวัสดีไปทวงไว้ดิดูข้างหน้ามึงออกไปใกล้มันฟันเลยเหี้ยเดี๋ยวกูยินแล้วโอ้ย เออเข้าไปฆ่ามันทีละคน
เฮ้ยใครปา
เฮ้ยอย่าปาระเบิด
ระเบิด
เบิดวะใครปาเบิดวะ
ดิกำกู มีดอย่างเดียว
เอาเลยฟาวเลย
เฮ้ยไม่ปาไปโดนใครปาไปโดนใคร
ฟรีเลย
กูมาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้ว กูสับตายหมดแล้วไอ้เหี้ยโอ้แม่งได้ แม่งมันทีเดียวกันทีเดียวกันไม่เป็นไร โหโอ้ยลงกูว่าดิลงกูว่าดิไอ้สัส
แยกห้องเลยเปล่า
หยุดมวยกูตายแล้วไอ้สัสกูตาย
ไอ้ไม้เอาให้หมดเดี๋ยวไม้เอาหมด
แล้วโดน
เอ้ยไม่โดนอีกคำคูอันนี้เออไอ้สัตว์ดี เสร็จกูไอ้สัตว์เสียนมีดยังกากไอ้เหี้ย เสียนมีดแม่งเปิดก่อนตายเองไงล่ะ
ไม่มี
สับมันสับมันสับไปโซนี่สับไปโซนี่
โอ้
เราการยาวๆเลยเดี๋ยวซ้อนเดี๋ยวรอซ้อนอย่างเดียว
ย ได้หรือเปล่า
บวกครับ
เด็กกำครูเอาหมดเลยว่ะ
นี่ไง
ได้หรือเปล่าพอพี่เอาจริงอะได้หรือเปล่า
กับคุ
คนนี้ยังไงคนนี้ยังไงไอ้สัตว์คนนี้ยังไง กูนี่หน่วยทวงไอ้เหี้ยจำไว้
ทำไมกูเหลือคนเดียวเดี๋ยวโดน4-1ไอ้สัตว์
อย่าอ้างอย่าอ้างซิดมี่อย่าอ้าง
ไม่ได้มีเซียนไง
กู มีแผนแล้วกูมีแผนแล้ว
อ่ะ
อ๋อที่ใช่ยึดได้นี่คือของเราเลยยาวๆ
ไหนหมดวะ
เฮ้ยไปไหนมันเนี่ย
โดนหมดโดน
กำ
โอ๊ตรอเลย ไปสแตนบายโอ๊ต
ดูเข้าข้างหลังอะ
เฮ้ย
เดี๋ยวกำคุกมาโว้ยสัตว์
เจอ เฮ้ยมาไปพร้อมๆกันเดี๋ยวมา
มาดิมาดิมาดิพร้อมก็มาดิ
บนซ้ายบนซ้ายออกซ้ายออกซ้าย
ไม่มาพร้อมสเก็ปก่อนแล้วกูคนหนึ่ง ลุมบิกินี่แล้วไอ้สัตว์
ลุมเหรอลุมเหรอลุมเหรอ
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ใครวะไอ้เหี้ยพอเวลามาลุมมีดไอ้เหี้ยมันฟันโดนฝ่ายเดียวกัน
นี่สามตัวแล้ว สามตัวแล้ว เสร็จ
ไปรอไปพร้อมกันรอไปพร้อมกันโซนี่รอกันอ้าวเหี้ยหลุดว่ะหลุดว่ะ
เอา
ครับ
อย่างเซลอย่างเซล
ฟ้ากดคลิกเมาส์ค้างนะ ฟ้าไล่เซนดุกไปอ่อนสุดละ
วายดาสัตว์
กำ
โอ้โห
เยี่ยมเดียวนะเดี๋ยวไปละ
ฟ้าหลังฟ้าหลัง เอาอายายไปก่อนเลย
ต่อเลือดก่อนต่อเลือดก่อนต่อเลือดก่อน หยุดแม่งดูเลือดกูเลือดกูเหลือหนึ่งไอ้เหี้ย เลือดเหลือหนึ่งไอ้สัส
กำคุกำคุ
เจอ
เหลือหนึ่งแล้วไงเหลือหนึ่งแล้วไง ไม่กูกระโดดตึกตายก่อนไอ้สัสอยู่ไหนวะ โดนไหนไม่เลือดลดบ้างเนี่ยไอ้เหี้ย ดีสัส ที่เจดาเมจอย่างเยอะ เฮ้ยบิกินี่แม่งล่อว่ะ
เอาดิเอาเร็ว เอามันเอามัน ไอเดี๋ยวทวงเองเดี๋ยวทวงเองไปเลย
ตายห่าหมดตายห่าหมด
แอบเลยแอบเลยแอบมุมคนละมุมเลย
ไอ้เหี้ยคน
ไม่มีใครช่วยเลย เฮ้ยหมดแต่วะ เสียแล้ว
ทำไว้
เสร็จกูเสร็จยึด อันเอ็กแม่งบ้าคิว
ทำ บาคิวตัวนี้มึงไล่อยู่
กรรม
อุ้ยตายหมดเลยเฮ้ยเฮ้ยใครวะไอ้โซนี่โซนี่มึงไปโดนกำแพงไป โดนนี้ตามมาเร็วเร็ว ไปโดนตายเนี่ยไปโดนข้างล่างอ่ะมึงจะได้เติมมาเร็วเดี๋ยวรอซ้อนก่อน
เหลือสามคนเหลือสามคน
รอซ้อน
เอาแล้วเหลือสองแล้ว
กับกูลุยกันเลยตอนมันไล่ เอาให้หลุดเอาให้หลุดเอาให้หลุด
เรียบร้อย
ใช่อุ้ยไม่ได้ว่ะ เฮ้ยได้อยู่แล้วเราสบายไปตายสองเราเติมไว้เราสาม
เอาก่อนหนึ่งตัววะ ไอ้กำคู่อยู่หลังเสาอะ
วายวินว่ะมาไม่ทันสินะ เอาอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอันนี้ ไอ้อันนี้ไงล่ะ ว่าไม่ถอยว่าไม่ถอย โอ้ยผมเมื่อกี้ก็มีเจ็บอ่ะ พวกมึงแม่งรังแกฟ้าไอ้สัตว์ damage 3,000เอาใหม่มาใหม่เอาห้องไปเอาห้องไป
เฮ้ย นี่ไปก่อน
เอาไปแล้วเหรอ
ไปแล้วไปแล้ว
โอ้มีใครคนบอก
ตื่นตี 4:30
นี่
เกมดิ
โว้ยเฮ้ย
โอ้ย นอนไม่ไหว
เฮ้ย35ไป
ไปแล้วสวัสดีครับ
ครับ
เฮ้ย3 คนได้3 คนได้